สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกคนนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เช้านี้พี่นีก็มีเรื่อง มาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคน พี่นีจะเป็นคนที่ชอบ ให้หมอดูดูดวงนะคะ แต่เป็นคนที่ไม่ชอบไม่เชื่อ ไม่เชื่อเรื่องการดูดวงแต่ชอบชอบให้หมอดูดวงนะคะ เรื่องนี้เช้านี้พี่นีก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคน เออก่อนที่พี่นีจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับหมอดู พี่นีจะเล่าเรื่องความฝันก่อนนะคะทุกคน คือว่าพี่นีฝัน ประมาณตีห้านะคะ พี่นีลุกขึ้นมาก็กะว่า เออ ตอนตีห้าก็จะนอนไม่หลับ ก็คิดว่าลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะมาทำงานบ้านทำเออเออในครัวจัดครัวจัดอะไรของพี่นีเนาะเพราะว่าเราไม่อยากจะฝืนนอนนะแต่พอลุกขึ้นมา <laughs> ทำมาเตรียมมาเตรียมเอ่อทำท่าจะล้างนู่นล้างนี่ตะปีนเอ่อทำนู่นทำนี่เริ่มต้นเนาะแล้วมาอยู่ๆมันก็ง่วงเหงาหานอนเนาะบอกโอ้มันเช้าไปเนาะเออกลับไปนอนต่อดีฝ่านะคะทุกคน เมื่อพี่นีขากล้องก็จะตั้งได้แค่นี้เนาะเพราะถ้านั่งไกลมันจะไม่ได้ยินเสียง <laughs> เอาละค่ะพี่นีก็กลับเข้าไปนอนต่อ กลับไปนอนต่อก็เพ้อหลับไปนะหลับไป พอเราหลับไปก็เหมือนว่า เออฝันหรือว่าก็คิดมันเป็นความฝันนะ ก็หลับตาไปถึงก็พี่นีเปิดเออเปิดเออหน้าต่างนะคะทุกคน เพราะว่ามันมันเออให้มีอากาศเนาะก่อนจะนอนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวสับสน <laughs> สับสน เริ่มต้นก็จะสับสน คือก่อนที่พี่นีจะล้มเข้าไปนอนเนาะพี่นีเปิดหน้าต่าง เออเปิดหน้าต่างให้อากาศมันถ่ายเทก่อนนะคะ ทุกคน แล้วพี่นีก็ไปหลับล่องลอยหลับเพลินไปแล้วก็เหมือนกับว่าเออพ่อของพี่นีนะคะ พ่อของพี่นีเขาท่านก็ได้เสียชีวิตไปเกือบสองปีแล้วเนาะหรือสองปีเนี่ยแหละค่ะทุกคน หรือได้สองปี ก็เหมือนว่าท่านน่ะมานั่งนะคะมานั่ง มานั่งเออแล้วก็บอกเออ เขาก็เรียกชื่อพี่นีเนาะพ่อจะเรียกชื่อ เต็มนะคะทุกคนพ่อจะเรียกสายสุนีนะคะ สายสุนีลูก พี่นีชื่อสายสุนีนะคะทุกคน พ่อก็บอกว่า พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย อืม ก็หาโอกาสจะมาหา หลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่เอ่อติดภาระนะคะทุกคนก็เลย วันนี้ก็เลยมีโอกาสนะคะ มีโอกาสเพราะว่าเออพ่อเป็นคนที่เกิดวันเสาร์นะคะทุกคนพ่อก็เลยเออ เออ มาหาพี่นีได้นะเพราะเพราะว่าพี่นีไม่ได้เปิดหน้าต่างเลยนะคะหน้าหนาว ก็เผอิญนี่อากาศมันเป็นไรไม่รู้อยู่ๆก็ลุกขึ้นไปเปิดเพราะเราคิดว่าเราจะตื่นมาทำงานบ้านนะคะแล้วก็เลย ล้มนอนไม่ได้ปิดนะคะพ่อก็เลยได้โอกาสเข้ามาหานะคะทุกคน พ่อก็บอกว่าจะมีเวลาคุยด้วยนิดเดียวแค่จะมาบอกนะคะ ว่าเออ จะมีผู้อุปถัมภ์นะคะผู้ชายคู่อุปถัมภ์ที่ว่า หนีกันไม่พ้นแล้วก็เขาจะมาเต็มตัว ก็บอกพ่อ พ่อพูดอะไรอ่ะ <laughs> นูนเหรอจะมี เออคู่อุปถัมภ์นะคะแต่ไม่ใช่คู่ชีวิตนะคะคู่อุปถัมภ์ พ่อบอกว่าเออคู่อุปถัมภ์ถ้าเขามาก็รับเขานะเราก็อย่าไปปฏิเสธเขาพ่อพูดอย่างนี้เนาะ ก็บอก พ่อบอกว่า แล้วนี้พี่นีก็บอกเราแล้วเขาเป็นยังไงล่ะพ่อลักษณะพ่อเขาก็บอกว่า พ่อเขาก็เออ ปรากฏ หน้าของผู้ชายคนนั้นนะผู้ชายคนนั้นก็คือป๋าเหล่นะคะทุกคน เอ้าพ่อ อันนี้มันป๋าเหล่นี่ พ่อบอกว่านั่นแหละมันหนีจากกันไม่ได้เขามาอุปถัมภ์เรานะเขามาอุปถัมภ์ค้ำชูเมื่อเขากลับมา ก็อย่าไปโกรธไปเคืองเขาพ่อบอกว่า ให้ต้อนรับเขาดูแลเขาเหมือนที่เขาแล้วเขาก็จะกลับมาดูแลเรานะ คือเป็นผู้อุปถัมภ์กันมาหลายชาติหลายปางแล้วนะทุกคนพ่อบอกว่าเมื่อเขามาแล้วก็เปิดประตูรับเขาแล้วก็ ดูแลเขา ให้ดี ฝ่าเก่านะคะทุกคนให้ต้อนรับให้ดูแล ก็ มองหน้าพ่อเนาะแล้วพี่ณีก็ พ่อก็บอก ไปละ <laughs> แล้วพี่ณีก็ตื่นนะก็มืนตาตื่นขึ้นมา เอ้า พ่อ พ่อไปไหน <laughs> หัน หันเนาะ ก็เออ มองออกไปเอ้าเราเปิดหน้าต่างเนาะเราเปิดหน้าต่างไว้ พี่ณีก็เลยลุกขึ้นไปปิดหน้าต่าง ก็เลยคิดเนาะ ตื่นมาเดินวนนะคะวนไปวนมาก็คิดถึง คำทำนายทายทักของพ่อพี่นีเมื่อสมัยตอนพี่นีอายุสามสิบเก้าปีนะคะทุกคน พอพ่อพี่นีเขาเคยมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นนในช่วงตอนที่ว่าพี่นีสามสิบเก้า สี่สิบอายุสามสิบเก้า สี่สิบปีเนาะ พ่อเคยมาที่สวิตเซอร์แลนด์มาหาตอนนั้นพี่นีก็มีร้านอาหาร พ่อก็จะเป็นหมอดูนะคะทุกคน ก็มานึกถึงคำทำนายที่พ่อเคยทายทักพี่นีเอาไว้เนาะ ตอนนั้นเนอะ คือพ่อเนี่ยเขาเคยบวชบ่อยนะคะเราบวชแต่แต่สมัยเป็นเด็กๆคนรุ่นนู้นเขาจะ ชอบนิยมเรียนคาถาอาคมกันนะคะแล้วก็เรียน ชอบเรียนเนอะดู ตัวเลขนะหมอดูที่เขาเขียนจดวันเดือนปีเกิดจดตัวเลขที่ตั้งตัวเลขนะคะ พ่อก็ไม่ค่อยดูให้ใครนะไม่ค่อยดูให้ใครแต่พอพ่อมาที่ เออสวิตเซอร์แลนด์พ่อก็ คนก็มาขอให้ดูเนาะก็ดูคนนู้นดูคนนี้ดูคนนั้นดูคนนี้นะแล้วก็เออคนบอกว่าแม่นเนาะพ่อพ่อเขาดูย้อน ย้อนหลังนะย้อนอดีตตั้งหลักดูอดีตถามว่า ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคนก็ขนลุกเขาบอกว่าใช่นะ แล้วพอพอใช่พ่อก็เขาก็จะดูอนาคตนะคะทุกคน เราก็พ่อเขาก็ไปนั่งที่ร้านอาหารแล้วพ่อของพี่นีเนาะแล้วพ่อเขาก็ดูคนเขาก็มาให้พ่อดูดวงให้เนาะ คนเขาก็บอกก็ดูแม่นดูแม่นนะคะ ก็จะมีคนมาดูมาให้พ่อตรวจดวงให้พ่อก็ไม่ค่อยพ่อบอกว่าอยู่เมืองไทยไม่ค่อยได้ดูไว้ใครนะเพราะว่าพ่อก็ ไม่รู้ว่ามันแม่นหรือไม่แม่นเนาะแต่พ่อเขาดูตำราหลัก เขียนนะคะทุกคนเขียนวันเดือนปีเกิดแล้วก็นับนับเลข มันจะตกอะไรตกอะไรตกอะไรพ่อก็บอกเออมันแม่นได้ยังไงเขาว่าเนาะแต่พ่อก็บอกไม่รู้ว่าแม่นเปล่าเพราะ พ่อก็ไม่ค่อยได้ดูให้ใครแล้วก็ นอกจากเออใครมารู้ว่าพ่อเป็น หมอดูดวงก็เขาก็มาให้ดูแล้วทุกคนเขาจะบอกว่าแม่นเนาะ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะไปตั้งสำนักหรือดูเป็นชีวิตจิตใจนะเป็นหลัก พอ เห็นพี่นีก็มานั่งคิดเนาะเออ เขาก็บอกพ่อดูแม่นดูแม่นก็เลย ขอให้พ่อ ช่วยดูให้พี่นีเพราะคนก็ไปหมดนะพี่นีก็ขอให้พ่อดูให้เนาะ พ่อดูให้เขามั่งสิ <laughs> ดูให้หนูมั่งหนูอยาก รู้นะ แต่เป็นคนที่หัวรันนะ ชอบรู้ว่าใครเป็น หมอดู ก็จะให้เขาดูนะไม่ว่าพระไม่ว่าอะไรแต่ไม่เชื่อ <laughs> เป็นคนไม่เชื่อนะไม่เชื่อแต่ชอบ พ่อก็ เออจะจำวันเดือนปีเกิดตกฟากของลูกได้เนาะก็ โดยที่เราไม่ต้องไปบอกเขาท่านเนาะท่านก็จะเขียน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  พ่อเขาก็จะเออดู ดูอดีตนะพ่อเขาก็ว่าเอออดีตมันก็ดีนะมันน่าจะรวยนะมันเงิน เข้าประจำนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่า บริวารชอบทำให้ทุกข์ใจนะคะทุกคน ก็ คนชอบมาฉวยโอกาสเนาะพ่อบอกว่ามันจะมีความใจดี มันทำให้เราสูญเสียทรัพย์ บ่อยครั้งแต่ว่า วาสนาดีดวงดีนะคะผ่านมาได้เนาะ ตอนนี้พ่อเขาก็จะเริ่มนับดูอนาคตนะคะทุกคน พ่อเขาก็นับนับนับแล้วตอนนี้ พ่อเขาก็หน้าซีดเนาะพอนับไปแล้ว เอ้ยพ่อก็ตกใจนะ พ่อก็ ไม่พูดเนาะไม่พูดก็ นับไปอีก พ่อก็เออเงี้ยพ่อบอกไม่ดูละบอกทำไมไม่ดูอ่ะพ่อ <laughs> ดูให้คนอื่นได้ทำไมไม่ดูให้หนู พ่อบอก มันจะเป็นไปได้เหรอพ่อพูดนะเดี๋ยวค่อยดูใหม่วันหลัง บอกไม่เอาพ่อจะดูวันนี้วันหลังไม่มีเวลางานเยอะ นะคะตอนที่พี่นีอายุประมาณสามสิบเก้าสี่สิบเนาะจำได้เนาะ แล้วตอนนี้เออที่พี่คลิปคลิปที่พี่นีเล่าว่าเส้นโลหิตพี่นีแตกเมื่ออายุสี่สิบสี่ไม่ใช่นะคะอายุสี่สิบสองที่เส้นโลหิตแตกที่สันหลังนะเพราะว่าบางที <laughs> มันเล่าอดีตเนาะความจำพี่นีก็จะเลอะเลือนจำผิดจำถูกพูดผิดพูดถูกนะ อายุสี่สิบสองนะคะทุกคน พ่อเขาก็บอกพ่อดูให้หนูหน่อยนะคะตอนที่พ่อมาตอนพ่อมีชีวิตนะคะเราก็มาที่สวิตเซอร์แลนด์ ทำไมดูคนอื่นไม่ดูหนู พ่อก็เลยบอกเดี๋ยวพ่อพักผ่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวพ่อนั่งแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อจะเออเออตั้งใหม่นะตั้งตัวเลขใหม่แกอาจจะตั้งผิดนะคะทุกคน พ่อก็บอกก็เอาตัวเลขเก่าที่ตั้งเนาะแล้วก็เอาตัวเลขใหม่มาตั้งพ่อ ก็เลยบอกเออ ดู ไว้มันก็ดีนะคะพ่อพ่อก็ไม่รู้มันจะแม่นหรือไม่แม่นเนาะแต่คนที่เป็นพ่อนะมาตัวเลขมันตกอย่างนี้นะ พ่อก็ใจไม่ดีนะคะทุกคนพ่อก็น่าเสียใจเสียนะคะพ่อเขาก็บอกว่า เมื่อถ้าพี่นีอายุสี่สิบสองก็จะตกสี่ศูนย์เลยนะคะทุกคน สี่ศูนย์คือว่าปิดฝาโลงนะคะทุกคนตายนะคะ พ่อเขาก็ ตรวจดูเงียบๆนะพ่อก็บอกว่าเออ ให้ระวังแต่มันระวัง คือว่าถ้าตำรามาอย่างนี้พ่อก็จะต้องดูอย่างนี้พ่อบอกว่า เมื่อตำรามันมาอย่างนี้แล้วพ่อก็ดูตามตำราแต่ไม่รู้ว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่นนะแต่ทักใครมากี่คนมันก็จะได้หมดนะ อันนี้ดันมาตกลูกของตัวเองเนาะเออตกสี่ศูนย์นะคะทุกคนเลขตกสี่ศูนย์มา ตอนอายุจะเข้าสี่สิบสองปีนะคะ พ่อเขาบอกว่าเออก็บอกพ่อสี่ศูนย์มันเป็นอะไร พ่อก็บอกสี่ศูนย์มันก็ตอกตะปูเนี่ยตอกตะปูสี่มุมนะคะก็คือปิดฝาโลงนะทุกคน พี่นีก็ไม่เชื่อนะก็บอกพ่อทักไปเถอะหนูเป็นคนไม่ค่อยเชื่อหรอกหนูให้เขาดูมาหมดเขาบอกว่าจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เห็นมันมีอะไรเลย ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่พ่อคิดพ่อแบบ ใจเสียนะคะว่าเนี่ยพ่อก็บอกว่า อายุสี่สิบสอง แต่ จะเกิด เพศวิบัติภัยนะคะทุกคนเราก็จะตกสี่ศูนย์วิบากกรรม จะเข้านะจะเข้ามาในชีวิตโดยที่ว่า โดยที่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะถ้ามันเป็นอย่างตำราพ่อพูดนะแล้วก็ เอ๊ะ ปาฏิหาริย์พ่อพูดนะว่า มีดวงค้ำนะแล้วก็เออค้ำ มีเทวดาคุ้มครองเนาะแล้วก็จะมี เออ จะผ่านนะคะคือไม่ตายนะคะทุกคนคือไม่ตาย พ่อบอกเออก็ดีมีเทพมาช่วยนะคะเดี๋ยว มีเทพเทพยดาเทพเออ บุญเก่ายังมีนะคะ พ่อบอกว่ายังมีบุญเก่าเนาะยังมี ยังจะได้ต่อชีวิตนะคะมาคือว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรพ่อพูดอย่างนี้นะ อืม แล้วหลังจากนั้นนะคะเทพพ่อกับแม่ก็กลับประเทศไทยพี่นีก็ไม่ได้มาสนใจคำที่พ่อทำนายทายทัก โลดแล่นทำงานของตัวเองแล้วก็วิ่งทำมันอยู่อย่างนี้แต่เหตุการณ์มันก็จะมาเรื่อยๆนะโดนพนักงานโดนลูกน้องโกงโดนสามีไปติดผู้หญิงมันก็จะมีอะไรมาเข้ามานะคะทุกคนก็อย่างคลิปที่พี่นีเคยเล่าเล่าให้ฟังเนาะ แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงเนาะปลายปีพออายุเข้าสี่สิบสอง เป๊ะเลยนะคะแล้วก็ เลยนะคะเลยมาไม่กี่เดือนเนาะ ก็ บ้านแตกสลายขาดนะคะทุกคนสามีประกาศขายร้านอาหารแล้วก็โดนเขาชุบมือเปิบก็โดนอะไรไปแล้วก็ได้มาอยู่บ้านหลังนี้เนาะแล้วก็พอไม่เท่าไหร่เส้นโลหิตพี่นีก็แตกนะเดือนธันวาคมนะคะ ปีพศสองพัน เออเจ็ดนะคะ ก็เดือนธันวาคมเนาะจำได้เลยนะคะวันที่ยี่สิบห้า แล้วเออหาสาเหตุได้วันที่ยี่สิบหกนะคะ ก็ตายไปแล้วนะคะทุกคนแต่ก็ คือว่าหมอบอกว่าเขาไปแล้วแต่ว่าเขากลับมาก็เลยได้ผ่าตัดอย่างคลิปที่พี่นีเคยเล่าเล่าว่า พี่นีเส้นโลหิตแตกนะคะแล้วก็เออ ฝ่าจะค้นหาสาเหตุได้นะเส้นโลหิตแตกที่สันหลัง ก็เป็นตามที่พ่อทำนายทายทักมาเลยนะคะทุกคนก็เป็นช่วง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 เจาะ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 ได้ ได้มา ตามที่ว่าท่าน พ่อท่านทักเลยว่าจุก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 มาเลยนะคะทุกคนเป็นขั้นตอนมา แล้วพี่นีก็ ผ่าหลังจากการผ่าตัดได้ ผ่านไปเนาะพี่นีก็หลับไปสามวันนะคะสามวันก็ตื่นขึ้นมาก็โอเคนะคะทุกคน ก็อย่างเอ่อถ้าใครยังไม่ได้ฟังคลิปของพี่นีหรืออยากให้พี่นีย้อนหลังในวันที่เส้นโลหิตแตกนะคะพี่นีก็อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนนะคะ เอฟ ซี คนไหนยังไม่ได้ฟังไม่ได้ดูคลิปของพี่นีเล่าตอนที่พี่นีเออ เส้นโลหิตแตกนะคะเราก็อาจจะแบบได้เออ เออความรู้นะคะว่าทำไมมันแตกนะอยู่ๆมันก็แตกมันเองนะคะทุกคน <laughs> เราก็ไม่รู้ตัวเราก็ไม่เตรียมตัวนะคะบางครั้งมันก็ดีเหมือนกันนะถ้าใครอยากจะให้พี่นีมาเล่า ต่อพี่นีก็จะมาเล่านะคะว่าเส้นโลหิตแตกที่สันหลังมันก็ไม่ค่อยมีนะคะมันจะมีแต่ที่สมองเนาะตอนช่วงที่พี่นีเส้นโลหิตแตกที่สันหลังมันก็จะมา เออเป็นคนไข้ของโรคที่หมอสำรวจนะคนที่สองนะคะคนแรกก็เออเออ คือวันเดียวกันระยะเดียวกันนะก็จะมาจากที่ประเทศญี่ปุ่นคนหนึ่งแล้วก็ มีพี่นีนะคะคนที่สองนะคะที่เส้นโลหิตแตกที่สันหลังนะเส้นเลือดใหญ่นะคะ มันก็เกิดที่พี่นีพิการก็คือตรงนี้นะคะคือว่ามันตายไปครึ่งตัวตอนนี้มันก็มาเต็มตัว ค่อยๆมา <coughs> นี่แหละค่ะเหตุการณ์ที่ว่าพ่อเป็นหมอดู แล้วทีนี้ทักทายมันก็แม่นแล้วอย่างพี่นีฝันเห็นพ่ออีกนะนะเช้านี้นะคะตอนตีห้าก็ฝันว่าพ่อมาบอกนะคะว่า ผู้อุปถัมภ์ เขาจะกลับมานะคะเราจะเจอคู่อุปถัมภ์ค้ำชูแต่ไม่ใช่คู่ชีวิตแต่ ผู้อุปผู้อุปถัมภ์นะผู้ชายเป็นผู้อุปถัมภ์แล้วทีนี้พี่นีก็บอกพ่อเขาลักษณะเขาเป็นไงหน้าตาเขาเป็นไง เขาพ่อก็อวดโฉมของปาเล่นะคะทุกคนอันนี้เราย้อนย้อนเริ่มต้นมาปิดท้ายนะคะก็ เป็น ลักษณะคือปาเล่ มองหน้าพ่อนะบอกพ่ออันนี้มันปาเล่นี่หนูเลิกกันแล้ว เขาไปแล้วพ่อบอกเขาจะกลับมา เมื่อเขากลับมาก็ดูแลเขาด้วยแล้วดูแลดีๆแล้ว ตอนนี้จะกลับมาดูแลกันนะพ่อ พ่อบอกว่ามันหนีกันไม่พ้นนะคะเพราะว่าเราได้อุปถัมภ์ค้ำชูกันมาหลายชาติหลายปางแล้วเราเราก็จะต้องกลับมา ต่างมาดูแลกันมาอุปถัมภ์ค้ำชูกันนะพ่อบอกว่า เออ ให้ดูแลกันเอาไว้ดีๆนะคะพ่อเป็นห่วงพ่อก็เลยอยากจะมาบอกแค่นี้แล้วพ่อก็ไปนะคะทุกคน เอาละค่ะถ้าใครอยากจะให้พี่นีเล่าเรื่องเส้นโลหิตแตกย้อน เออเออกลับมาเล่าใหม่ ก็คอมเมนต์มานะคะทุกคนเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็สมควรรู้เอาไว้ก็ดีนะคะการที่ว่า เราอยู่คนเดียวนะคะเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเราได้ คือโทรศัพท์อย่างเดียวนะคะเอาไว้ใกล้มือนะเราไม่รู้เผื่อเรา เราเบอร์โทรศัพท์เนี่ยของคนใกล้ชิดเราต้องเก็บเอาไว้เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเงี้ย เออเราสามารถจะโทรหาใครได้หรือว่ารถโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยบางทีเรา เราล้มลงไปหรือเรานอนอยู่เราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเราคือว่าถ้าเส้นโลหิตแตกเราก็จะไปไหนไม่ได้นะพี่นีก็โชคดีที่มันแตกที่สันหลังนะถ้าแตกที่สมอง มันก็ คงจะไปนะคะก็เหมือนที่พ่อพูดว่า บุญเก่าก็ยังเหลือเอาไว้นะยังไปไม่ได้นะพ่อพี่ก็เลยต้องเส้นพี่คิดเอาเองว่า ทำไมเส้นโลหิตพี่มาแตกที่สันหลังนะคะถ้าแตกที่สมองเราก็จบนะคะพี่นีก็จบนะเพราะว่ามันก็คงจะไม่รอดเนาะ เพราะการที่ว่าขนาดเส้นโลหิตแตกที่สันหลังเส้นเลือดใหญ่นะพี่นีก็ต้องผ่าตัดนะคะเอากระดูกออกสี่แท่งนะคะเพื่อดูดดูดเลือดออก แล้วก็มากำเอ่อทำกายบำบัดเนาะก็เดินไม่ได้มันก็ตายไปครึ่งตัวทุกวันนี้พี่นีก็ยังชาอยู่ก็ยังพิการอยู่มันอยู่กับมันเนาะ แต่ใหม่ๆมันก็ทรมานนะคะคือว่าเราพิการไปครึ่งตัว แต่ท่อนล่างเนาะ แต่ท่อนบนมันก็โอเคถ้าสมมติว่าเราเส้นโลหิตแตกตรงสมองมันท่อนบนเราก็จะพิการนะคะทุกคนเราก็จะหมดความรู้สึกมันก็จะทรมานมากกว่ากันนะ มันก็เลยกลายเป็นว่า บุญเก่ามันยังมีนะคนก็บุญเอ่อที่เราสร้างมาแต่ชาติปางไหนหรือชาตินี้หรือการที่เรา มีจิตใจเมตตาเรา เคยทำอะไรเอาไว้มันก็ช่วยต่อชีวิตของเราให้เราผ่านเรื่อง ร้ายก็กลายเป็นดีได้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะถ้าใครอยากให้พี่นีเล่า ย้อนใหม่นะคะก็ คอมเมนต์มานะคะทุกคนสวัสดีค่ะ อุ้ย